จังหวัดสุราษฎร์ธานีในอดีตนะครับ มีคลองธรรมชาติแห่งหนึ่ง ที่ชุกชุมไปด้วยจระเข้น้อยใหญ่มากมาย คลองแห่งนี้นะครับ จะแยกจากแม่น้ำตาปี ชื่อว่าคลองอีปัน ที่คลองแห่งนี้มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เรียกกันว่า วังโนรา เรื่องเริ่มขึ้นมานานมาแล้วนะครับ ค่ำคืนที่มืดมิด มีคณะมโนราคณะหนึ่ง ที่กำลังกลับจากการแสดงได้ล่องเรือสำปันใหญ่ ผ่านเข้าสู่เวิ้งน้ำกว้างของคลองอีปัน ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของจระเข้ยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในวังน้ำเข้าจู่โจมเรือจนคว่ำ และได้ขย่ำกินเหล่ามโนราผู้เคราะห์ร้ายจนหมดทั้งลำเรืออย่างน่าสยดสยอง สถานที่แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และได้รับการขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่าวังโนรา ส่วนเจ้าจระเข้ที่ครอบครองวังน้ำแห่งนี้ก็ถูกขนานนามว่าเจ้าวังโนรา จากนั้นนะครับเวลาก็ได้ผ่านไปไม่นานนัก ก็ปรากฏเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายอีกสองรายซ้อนๆกัน ทั้งคู่เป็นชายชาวบ้าน ทั้งสองนะครับได้ออกไปตัดหวายบริเวณทางตอนเหนือของคลองอีปัน แล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านนะครับ ต่างก็ระดมลูกบ้านออกตามหาแต่ก็ไม่เจอ เจอเพียงแต่เรือของทั้งสองที่ถูกคว่ำจนจม และแตกละเอียดเหมือนโดนแรงมหาศาลกัดเข้า ชาวบ้านนะครับก็ต่างลงความคิดเห็นว่า ชายทั้งสองคนนี้น่ะโดนเจ้าวังโนราฆ่าไปกินแล้ว ไม่กี่วันต่อมานะครับ มีหญิงสาวพายเรือกำลังจะกลับบ้าน แต่เมื่อผ่านวังโนราแล้วก็หายตัวไปเฉยๆเลย หลังจากได้ลิ้มรสชาติเนื้อมนุษย์หลายๆครั้งนะครับ เจ้าจระเข้ร้ายเริ่มรู้สึกติดใจ จึงเริ่มออกอาละวาด คราวนี้เหยื่อของมันเป็นชายชราผู้มีอาชีพ หาของป่าถูกคว่ำเรือและลากไปกิน ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาวบ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านจึงได้ทำการว่าจ้างหมอปราบจระเข้ฝีมือฉกาจมาจากแหล่งต่างๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าวังโนราจะรู้ทัน มันได้กบดานเงียบ จนชาวบ้านต่างลือกันว่ามันเป็นจระเข้ผีสิง แต่จะอย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความสามารถของโอมชุมทอง พรานจระเข้หนุ่มฝีมือดี ที่เข้ามาล่าเจ้าวังโนราจนมาต้องเป็นฝ่ายหนีหัวซุกหัวซุน จนสุดท้ายก็ถูกเผด็จศึกได้ในไม่ช้านะครับ ความสงบสุขของที่นี่จึงหวนกลับมาอีกครั้ง เหลือเพียงตำนานเล่าขานถึงความโหดร้ายอำมหิตของจระเข้ร้ายที่ชื่อ เจ้าวังโนรา เรื่องราวของเจ้าวังโนราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ฟังจนจบคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ